กลิ่นเต่าแรงเท้าเหม็นมากนะครับเกิดจาก 3 สิ่งนี้นะครับมีคนไข้มาปรึกษาผมที่คลินิกบ่อยๆว่าถ้าเกิดว่าเขามีปัญหาเรื่องกลิ่นตัวเนี่ยนะครับจะทำยังไงดีนะครับผมแนะนำง่ายๆ 3 ข้อละกันสำหรับใครที่อยู่ประเทศไทยนะครับอากาศร้อนอยู่แล้วนะครับปัญหาแรกที่เกิดขึ้นเลยคือเกิดจากเหงื่อนะครับเหงื่อเนี่ยมันจะทำให้เกิดกลิ่นตัวได้ง่ายดังนั้นถ้าเราสามารถทำให้เหงื่อออกน้อยลงได้นะครับเช่นใส่เสื้อผ้าที่เบาสบายนะครับอากาศถ่ายเทได้ดีเนี่ยจะทำให้เหงื่อออกได้น้อยลงข้อที่2นะครับคืออาจจะใส่ถุงเท้าที่มีลักษณะบางหรือเขาเรียกว่าเป็นถุงเท้า ปรับอากาศแล้วกันผมไม่รู้จะใช้คำว่าอะไรเขาเรียกว่าถุงเท้า Air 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 นะครับพวกนี้จะเป็นถุงเท้าที่มีลักษณะบางแล้วก็ไม่ดูดซับเหงื่อไว้พวกนี้จะทำให้กลิ่นเท้าเนี่ยน้อยลงข้อที่3คือลดการสะสมของแบคทีเรียและเชื้อราดังนั้นส่วนไหนก็ตามที่เพื่อนๆรู้สึกว่ามันทำให้เกิดกลิ่นและคราบเหงื่อได้ง่ายเช่นบริเวณจุดซ่อนเร้นหรือรักแร้ต่างๆนะครับแนะนำว่าให้ซื้อผลิตภัณฑ์ที่ช่วยกำจัดเชื้อราและแบคทีเรียนะครับเช่นที่ผมให้คนไข้คลินิกใช้จะชื่อสบู่แอคเน่นะครับตัวนี้สามารถใช้กำจัดกลิ่นตัวที่เกิดจากสิวที่อยู่หน้าอกกับหลังได้กลิ่นตัวที่อยู่ที่รักแร้นะครับในร่มผ้าได้นะครับรวมถึงที่เท้าด้วยดังนั้นตรงไหนก็ตามที่มีเหงื่อออกแล้วมีกลิ่นเนี่ยก็ฟอกสบู่แอคเน่เนี่ยไว้ประมาณ30วินาทีนะครับแค่วันละ1ครั้งเช้าหรือเย็นก็ได้ครับแค่วันละ1ครั้งเท่านั้นมันจะช่วยยับยั้งทำให้เชื้อแบคทีเรียและเชื้อรามันเจริญเติบโตน้อยลงนะครับส่วนอีกอย่างนึงก็คือใครก็ตามที่ ออกจากบ้านแต่เช้าแล้วรู้สึกว่ามีเหงื่อออกง่ายง่ายกว่าคนปกตินะครับวิธีการแก้คือเดี๋ยวนี้จะมีผลิตภัณฑ์หลากหลายยี่ห้อนะครับที่เมืองนอกนะเขาจะเอาอลูมิเนียมคลอโรไฮเดรตให้ดูส่วนผสมเนี้ยอลูมิเนียมคลอโรไฮเดรตนะครับเป็นส่วนผสมที่เวลาผสมเข้าไปในสเปรย์ระงับเหงื่อแล้วเนี่ยจะทำให้เหงื่อออกน้อยลงเหงื่อออกน้อยลงก็ส่งผลทำให้กลิ่นตัวและกลิ่นเท้าน้อยลงนะครับดังนั้นใครก็ตามนะครับสนใจทั้งสบู่แล้วก็สเปรย์ที่ผมใช้ในคลินิกนะครับสามารถดูรายละเอียดเพิ่มเติมได้แต่ถ้าใครก็ตามนะครับสนใจอยากจะทดลองใช้นะครับปกติ สินค้า2ตัวนี้ซื้อแยกกันแต่ผมให้พิเศษเฉพาะคนที่ฟังคลิปนี้นะครับใครก็ตามที่ซื้อสบู่1ก้อน จะแถมสเปรย์ระงับเหงื่อนะครับแบบพกพา1ชิ้นมูลค่า250 บาททันทีนะครับถ้าใครสนใจก็พิมพ์คำว่าสบู่แถมสเปรย์แคปหน้าจอนี้นะครับแล้วก็ทักใน LINE @dr.team หรือ inbox ของ Facebook ก็ได้หรือถ้าใครอยากดูส่วนประกอบก็สามารถขอทีมงานดูได้ว่าในสเปรย์เนี่ยมีอลูมิเนียมคลอโรไฮเดรตจริงไหมนะครับสามารถสอบถามแอดมินผมใน inbox ได้รักทุกคนนะครับขอให้ทุกคนที่อยู่ประเทศไทยเหมือนผมนะครับกลิ่นตัวน้อยลงทันทีนะครับถ้าทำตาม3ข้อที่ผมแนะนำนี้รักทุกคนแล้วเจอกันกับหมอทีมคลิปหน้ากับความรู้ดีๆแบบนี้สวัสดีครับ